ใจมีอยู่สองอย่าง คือใจที่สร้างสรรค์และใจเท็จ แท้จริงแล้วใจสร้างสรรค์และใจเท็จนั้นคือเนื้อเดียวกัน เมื่อมีใจสร้างสรรค์ สิ่งที่ปฏิบัตินั้นทุกอย่างจะตรงไปตรงมา เมื่อใจสร้างสรรค์ปนเปื้อนด้วยใจเท็จปิดบังไว้ การกระทำทุกอย่างจะบิดเบือนและปนเปื้อนตาม แต่เดิมใจนั้นไม่มีรูปแบบ ไม่มีที่มาและไม่มีการสูญสลายไป มันอยู่ในร่างกายตามธรรมชาติ ใจเปรียบได้กับเส้นไหมดิบ เมื่อย้อมสีแดงมันก็จะกลายเป็นสีแดง เมื่อย้อมมีม่วงมันก็กลายเป็นสีม่วง เมื่อถูกย้อมด้วยใจเท็จ ใจที่สร้างสรรค์จะถูกปกปิดและเปลี่ยนเป็นใจเท็จ ดังนั้นจึงมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ผู้คนที่รู้แจ้งจะตัดทอนใจเท็จโดยใช้ใจที่สร้างสรรค์ ผู้คนทำเรื่องไม่ดีกลับอ้างว่าไม่ผิด นี่คือการกระทำของใจเท็จ การโกหกจึงปรากฏขึ้น หากหัวใจสร้างสรรค์ ใจนั้นจะซื่อตรง ผู้คนที่ฟังจะตระหนักได้โดยไม่จำเป็นต้องอธิบาย ใช้เหตุผล เพราะใจที่สร้างสรรค์ไม่ต้องการเหตุผลหรือข้ออ้างใดๆ จิตใจอยู่ในเชิงรับ ใช้ร่างกายเพื่อรุก หากจิตใจอยู่ในเชิงรุก ท่านเองจะรีบเร่งเรื่องนั้นเป็นสิ่งไม่เหมาะสม ดังนั้นต้องควบคุมจิตใจไม่ให้ยินดียินร้าย ในขณะที่ใช้ร่างกายเพื่อรุก ให้ศัตรูลงมือก่อน หากจิตใจแข็งกร้าว ท่านจะพ่ายแพ้จากการพยายามฟาดฟันศัตรูอย่างรวดเร็ว จิตใจอยู่ในเชิงรุก ใช้ร่างกายคอยตั้งรับ จิตใจของท่านทำงานอย่างมุ่งมั่น ให้ใจอยู่ในเชิงรุก ในขณะถือดาบคอยตั้งรับ กดดันให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวก่อน แม้จะมีสองความหมาย แต่ที่สุดแล้วเป็นเช่นเดียวกัน ท่านเอาชนะด้วยการชักจูงให้ศัตรูลงมือก่อน ขอขอบคุณบทความปรัชญามูซาชิจาก เฟซบุ๊ก ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ